ค่ะทุกคนวันนี้จะมาเล่นเกมจับ
ได้ ดูน้องให้แม่แม่จะรีบไปทำหมู
จะมาทำ เล่นเกมแล้ว มาเล่นเกมกัน
ก็ให้เข้าหกโมง ถ้าคุณหนูก็อยู่นี่
เล่นเกมกันค่ะ หนึ่งอืม สองสาม โอ้ทุกคนทุกคนทุกคน เอากระโดดไปกันนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่น
ให้น้องตื่น
เสียงเบาๆ ก่อน เออ เราจะไปทางนี้นะคะเราจะไม่เล่นแบบ อุ้ยโกหก เพราะวันนี้พี่มาถ่ายคลิป มาถ่ายคลิปเออลง YouTube วันนี้พี่ถ่ายลง YouTube นะ พี่ถ่าย YouTube มา ลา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  มาสิแน่จริงก็มาสิแน่จริงก็มา ทุกคนมันทำเรา มันเร็วกว่าเราอีกหนึ่งสองสามสี่ ขึ้นทางนี้มั่งทางนี้ไม่ได้ขึ้นนานเลย ไอ้คนเลว นี่นะคะทุกคนดูกับปะ ตะลิตะลุ ทุกคนมันทำกู ทุกคนตอนนี้พี่เริ่มจะไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวก็มีคนแกล้งยาย ไอ้นี่อุ้ย สวัสดีค่ะทุกคนเราก็ลืมพูดกัน รอบนี้เราจะไม่พลาดรอบนี้เราจะเก็บตัวแกล้งเอาไว้ ทุกคนเราก็ขอโทษด้วยเด้อ อืมอืม ว้าโดดแก้ว ที่ปิโตปิตรอเบอรี่บอ ทาเรสทาราจุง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 สาวหัว ทาเรสทาลาลาโปโกติโลโปโกลา มุงจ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 ุงสาวหัวละ ทาลาเลสตาลาลา โปโกติโลโปโกลา ทุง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  โอ้ย ทำให้หนูชอบ อาเซ็กโซ อืมครับเออ นี่ นี่ เดี๋ยวทุกคนเราจะไปเล่นเกมอื่นกันแล้ว พี่น้องจากพี่ไม่ได้พูดนานพี่ก็ปวกปากเลยงั้นพี่ขอเล่นเกมนี้นะ เกมนี้ไม่ยากเกมนี้ไม่ยาก <coughs> ดูได้ทุกปี <laughs> เล่นพีระมิดเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรนะพีระมิดพีระมิดเดี๋ยวเขาเรียกพีระมิดอ๋อพีระมิด ถูกละ พีระมิดพีระมิด ไม่หนูจะเล่น มันตายตรงไหนวะ ฮะ อ๋อห้ามนอนตรงนั้น ไม่เชื่อละเชื่อละ ทุกคน อย่าทำให้พี่ผิดหวังสิ ทำให้พี่ผิดหวังพี่โกรธนะ ไม่ขอเล่นเกมนี้นะทุกคน เพราะเกมนี้พี่ไม่เคยเล่น มาก่อน พี่เคยเล่นอยู่ครั้ง อันนี้พี่จะพูดครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่ง อันนี้เอาไปศูนย์เลย ศูนย์ก่อน ศูนย์ ทุกคนไป ศูนย์ เล่มที่หนึ่ง เล่มที่สอง เล่มที่สาม เล่มที่สี่ เล่มที่ห้า เล่มที่ห้าใช่ไหม เล่มที่หก เล่มที่เจ็ด เล่มที่แปด เล่มที่เก้า เล่มที่ เล่มที่สิบ เล่มที่สิบเอ็ด ทุกคน ทุกคนเคยเล่นเกมนี้ปะ ตรงนี้เขามี Roblox โปรโมทใหม่แล้วนะ สาม โปรโมทสามสิบเอ้ย เล่มที่สามสิบ เล่มที่ ไม่ใช่เล่มที่สามสิบ เล่มที่ สิบสี่ แล้วก็เล่มที่สิบห้า เล่มสิบหก เล่ม เล่มสิบเจ็ด ทุกคน เล่มสิบแปด เล่มสิบเก้า เล่มยี่สิบ เล่มยี่สิบเอ็ด เล่มยี่สิบสอง ทุกคน ไม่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 เออ ถึงเล่มที่เท่าไหร่นะ ไปด้านบนเลย เกินปะวะ หืมใช่ไหม ใช่ปะไม่ใช่ไปอีก อันนี้ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ พี่ถึง เอ้า แล้วกูจะอันนี้ เอ้า อะไรของกูวะ ไม่คือ มันไปด้านตรงไหนวะเนี่ย ไม่ใช่ ตรงไปตรง ด้านตรงนู้นอะไปตรงนู้น ผ่านมาแล้ววะ เออ มันก็มาเล่มนี้จริงอุ้ยจะหายคุย ทุกคนพี่ไม่อยากลงอ่ะ โอ้ยทุกคนไม่เล่นแล้ว เล่นเกมอื่นกันทุกคน เอาเล่นเกมนี้ โอ้ยอีหนูมันเป็นโกโกวาไง ไม่มีใครเป็นลูกเข้าโกโกวาความหมอ ทุกคนระวังคนยิงตาย มาดิ มาดิ มันไม่ติดก็บอกมันไม่ใช่อันนู้นไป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 สิไป ขี้เกียจยอมรับ เค เค ยู ไปสิ อันนี้ปะนี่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  อะไรอีกวะเนี่ย ไม่ใช่ มันไม่ใช่ทางอันเลยอ่ะ แดงกิ้ว ไปให้หน่อย ขี้เกียจ ไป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  ทุกคนพี่ก็ขี้เกียจเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เล่นแล้ว ทุกคนเราเล่นเกมอะไรดี ทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวให้เล่นเกมอีกตาหนึ่ง พี่พอพี่จะจบคลิปแล้ว พี่ไลฟ์มาเยอะแล้ว ถ้าพี่ตกอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนพี่เลิกไลฟ์ละพี่แค่เล่นแค่สองครั้งพี่ก็พอแล้ว พี่เล่นแค่สองครั้งพี่ก็พอแล้วพี่เบื่อ พี่ไม่อยากเล่นแล้วพี่เบื่อ โอเคปะลูกน้อง เข้าใจไหม เข้าใจไหมถ้าพี่ตกอีกนะ ถ้าพี่ไม่ชนะถ้าพี่ชนะนะ พี่คงจะให้ทุกคนดูไปเรื่อยๆอ่ะดูให้มันจนจบไปนานๆ ไป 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 ทุกคน อุ้ยทุกคนไม่เกือบตก เออพี่บอก ถ้าพี่บอกไม่ให้นะ พี่ตกปุ๊บ เออหรือพี่อยากเล่นวะเนี่ยทำไมพี่พูดว่าเกือบตก เกือบตกมันก็แปลว่าอยากเล่นนะเนี่ย ทุกคนเราห้ามเหยียบไอ้เสียงแรงนี้มันจะตก เห็นไหมทุกคน <coughs> พี่ให้เล่นอีกตาหนึ่งพี่ขอเล่นอีกตาหนึ่งได้ไหม แล้วพี่จะเลือกนี้ก่อน โอ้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 กูเข้าไปในร้านทำไมวะเนี่ย ทุกคนเราห้ามไปเหยียบสีแดงอีกครั้งนะ ทำไมถึงพี่รู้ว่าเล่นไอ้ที่มัน จะมีแบบเป็นแบบนี้เลย อย่างเงี้ยใช่ไหมทำไมถึงพี่รู้ เพราะว่าพี่เคยเล่นมาก่อน แล้วมันมีคนรู้ นะคะ ไม่ต้องกระโดดอะไรนะ พี่รู้อยู่แล้ว นี่พี่บอกไว้ให้ เฮ้ยจื้อจื้อเกือบตกตกเกือบ ตกถ้าพี่เล่นไปถึงข้างบนนะ เล่นไปจนชนะพี่ขอร้องไว้ให้ว่าพี่แบบเก่งพี่เก่งพี่เก่งพี่เก่ง เขาไม่ได้เรียกว่าเก่งนะเขาเรียกว่าบ้า เฮ้ยทุกคนมันล่าลุ้นจริงๆ พี่ต้องมาเริ่มใหม่อะไรอย่างงี้วะเนี่ย เมื่อกี้พี่จะจบอยู่แล้ว แข็งวีเกือบโดน ชูชิเราโดนมันก็จะ ตายเหมือนกันนะ เพราะชูชิเราไม่ได้ใส่กรอบนุ่งใน ทุกคนเราพี่ไม่กล้าพูดอะพี่กลัวมันเสียสมาธิอะงั้นพี่ไม่ขอพูดแล้วกันนะ โอ้โหทุกคนอันนี้มันต้องนั่นหมดเลยปะ อึ๊บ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 เก่งเหมือนกันนะเนี่ย อย่าว่าตัวเองเก่งเหอะ แต่มันก็ตายอยู่ดีแหละ ตรงนี้ไม่เคยก็มาเล่นนะ <coughs> ขอไปก่อน ขึ้นไปทุกคนเขามาให้โดนนี้ โอ้ยมันยังจะมาอีกเหรอ แค่นี้กูก็กลัวโดนตายละ อันนี้คือจะไปเล่นถึงตรงนั้นเลยเหรอ ทุกคนพี่จะเก่งเกินไปแล้วนะ ตอนนั้นอะพี่อะเล่นลงหัวร้อนอะพี่กดขว้างโทรศัพท์ทิ้งเลย ทุกคนรู้ไหม พี่ไม่พี่แม่งหัวร้อนอะพี่แม่งโหดจัดอะ โหดแบบไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแล้ว พี่ไม่เคยมาเล่นตรงเนี้ย ตรงเนี้ยคือยากที่สุด ทุกคน เสียสมาธิกับพี่ พี่ไม่พูดแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่จะเงียบแล้วให้ทุกคนดู ทุกคนดูนี่นะ แป๊บนึงนะ ทุกคนดูนี่นะ เป็นไงแล้วทุกคนโดนด่าไปเลย บ๊ายบาย จบคลิป